กี่วัด
ห้า
ห้าวัดสี่สำนักสงฆ์
ห้าวัดสี่สำนักสงฆ์
เก้าเลย
เดี๋ยวผมดู
เจริญสุขเจริญพร กับญาติโยมสาธุชน ทุกท่าน ด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นครั้งที่ ร้อนแรงที่สุดในเรื่องของโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า ซึ่งเป็นการปรากฏครั้งที่สาม และทำให้จังหวัดสุโขทัยของเรานั้นมีความรุนแรง มาก จนทำให้เป็นที่ขยาดกันโดยทั่วไป แต่ครั้นั้น ทางคณะสงฆ์อำเภอเมือง โดยมีอาตมาภาพกระผมพระครูสุเมธพัฒโนไทย เจ้านาอำเภอเมืองสุโขทัย เจ้าวาดวัดแทงพล ร่วมกับ ท่านวัฒนา รักษาการเจ้าวาดวัดพลายชุมพล มาทำหน้าที่เยียวยาพร้อมทั้งคณะสงฆ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจ ต่อสู้อุปสรรค ที่สำคัญอย่าได้อ่อนแอ ต้องมีความเข้มแข็งหมั่นรักษาตนเอง รู้จักการบริโภค การกินการทานให้ถูกต้องสุขลักษณะ จะทำให้พวกเราปลอดภัยไปด้วยกัน เป็นก็เป็นด้วยกัน เสียหายก็เสียหายด้วยกัน ดีก็ต้องดีด้วยกัน ฉะนั้นคณะสงฆ์ก็ยังมีความห่วงใยท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะ พระภิกษุสงฆ์สามเณร อาจจะโดนภาวะวิกฤต ตรงนี้ได้ในส่วนหนึ่ง ที่มีโอกาสได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในยามที่เกิดโควิด สองศูนย์หนึ่งเก้า นี้ อย่างไรก็ตามก็ขออนุโมทนาขอบคุณ ต่อท่านทั้งหลายผู้มีความเสียสละเป็นผู้ใจบุญอันยิ่งใหญ่ ก็ขออนุโมทนาขอให้ทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร เป็นเครื่องปลากระป๋องน้ำดื่มเป็นต้น เป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์ในส่วนหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็ด้วยความสละ ด้วยความมีมานะในการที่จะเอื้ออำนวยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้คณะสงฆ์ของเรามีความ พึงพอใจในสิ่งที่ได้ปฏิบัติไป ฉะนั้นขออนุโมทนา กุศลหรือจิตเจตนา ของท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลและคณะสงฆ์อำเภอเมืองในครั้งนี้ขอ
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่า โรคระบาด ทีนี้ โครงการนี้ก็คือว่าแบ่งปันสุขให้กับวัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบในการ สร้าง มหาทานบารมีก็คือ ทำสังฆทานจำนวน หกสิบ ชุด ก็คือวัดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยจะมีทั้งหมด สี่สิบห้า วัด และก็ สิบสาม สำนักสงฆ์ทางวัดพลายชุมพล ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเลยเล็งเห็นว่าความลำบากในการโรคระบาด ไวรัสโคโรนา ได้เกิดโรคระบาดขึ้นมาก็เลยได้มีความว่าศรัทธาคณะศรัทธาก็เลยอยากจะทำสังฆทานตามวัดต่างๆอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยก็เลยเกิดโครงการวัดช่วยวัดขึ้นมาโดยการแบ่งปันโดยการเป็นทำสังฆทาน หกสิบ ชุดในวันนี้ หลังจาก ดูแลทางคณะสงฆ์วัดต่างๆในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีการขยายผล เรื่องดูว่าผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าคณะญาติโยมที่ลำบากในช่วงโรคระบาดของไวรัสโคโรนา ในขณะนี้พระอาจารย์ก็จะค่อยๆดูว่าสถานการณ์คลี่คลายลงหรือยังในจังหวัดสุโขทัย ก็จะเชิญให้คณะศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกับพระอาจารย์มาเนี่ยจะได้อานิสงส์ผลบุญในการแจกทานมหาทานเพื่อแบ่งเบา ภาระและก็เพื่อเยียวยาในสิ่งใน เรื่องที่ว่า โรคระบาดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทุกคนก็ต้อง safety แล้วก็ save ตัวเองอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อแพร่กระจาย เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นก็จะมีมาม่าปลากระป๋องน้ำดื่มแล้วก็ข้าวสารห้ากิโลที่ว่ามอบให้คณะศรัทธาญาติโยมสืบต่อไป
รับความอนุเคราะห์ ในการที่จะถูกแจกข้าวแจกของ เพื่อเป็นการประทัง ความเป็นอยู่ ช่วงระยะเวลาที่ เรามีโควิด สิบเก้า ซึ่ง เขาได้มาเยือนเรา เราก็ตั้งใจ ที่จะต้อนรับ ต้อนรับก็คือ ระวังความปลอดภัย ระวังสิ่งที่จะอาจให้เกิดขึ้น ที่เป็นภัยต่อชีวิตมนุษย์ ที่สำคัญ คนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป ภูมิต้านทานโรคนี้ก็จะเบาบางลง ที่จะไปที่ไหนๆก็เตรียมไปไปด้วย อย่างน้อยก็ไปทั้งกล่องๆ เพื่อความปลอดภัยของตนเองและบุคคลอื่นที่จะมาเกี่ยวข้องกับเราวันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญยิ่งใหญ่ ในส่วนของคณะสงฆ์อำเภอเมืองสุโขทัยโดย อย่างน้อย ก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ด้วยน้ำใจอันประเสริฐแล้วถือว่า มีเมตตากรุณาสูงส่งยิ่ง จึงทำให้ความห่วงใยที่บังเกิดขึ้นนั้นจะบังเกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการบริจาคเป็น ทานกุศล เป็นบุญกุศลซึ่งเป็นการชำระ สิ่งที่มัวหมองแห่งจิตใจก็คือชำระความโลภความโกรธความหลง แล้วมา ร่วมกันเสียสละกระทำคุณงามความดี ในการบริจาคทานแม้แต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระองค์ก็บริจาคทรัพย์อย่างมากมายมหาศาล อย่างละเจ็ดอย่างละเจ็ดที่เรารู้เราทราบกัน นั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ได้รับการบริจาคจากญาติโยมส่วนหนึ่ง จากคณะสงฆ์จากท่านวัฒนา สิริสุวรรณโนเป็นต้น เป็นกำลังใจให้อย่างดียิ่ง ในการที่จะให้คณะสงฆ์ จังหวัดสุโขทัยทั้งเก้า เก้าตำบล มีความสุข มีความเจริญ มีความปลอดภัย ยังไงเสีย ก็ขอให้ตั้ง ตั้งใจดูแลตนเอง อย่าไปข้องแวะ อย่าไปเกี่ยวข้องกันมากเกินไป เพราะในอำเภอเมืองเรานั้น เป็นภาวะที่ถูกประกาศเป็น เป็น เป็นจังหวัด เป็นเมือง สีแดง เป็นอันตราย แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไร เพราะในอำเภอเมืองนั้น บางแห่งก็เพียงไปใช้พื้นที่ มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าเชื่อเหลือเกิน ตนแลนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน โกหินาโถโกโลสยา ใครเราจะเป็นที่พึ่งของเราได้ เพราะฉะนั้นขอให้มีความอดทนอดกลั้นในการทำหน้าที่ให้เกิดความสมบูรณ์ อันวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอันยิ่งใหญ่ต่อทุกท่านทุกคน ไว้ณโอกาสนี้ ขอพลังแห่งคุณงามความดี อันมีพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะ พุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ เดชเดชะ ในการร่วมบริจาคกัน เป็นธรรมอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นทานอันยิ่งใหญ่ จงมาเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคน ขอ สวัสดี อุปกัปปติ นิชิตังวจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจเจตุสเพปุเรนตุสังยปา จันโทปน
วัจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เทียขายุโกภวะ วัตวันตรายโย สุขีเทียขายุโกภวะสัพเพ ติโย วิวั รุณหาพุทธศาสเนอโรคา สุขิตาโห ทัสสะสัพเพ หิยาติ นังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุรา
การออก
ผมวางนี่ให้ตัดเป็นเส้น หมักเสร็จแล้วก็ล้าง
เครื่อง เด็ดบอกนะ พร้อมยัง
สาม
ตำบลไหนถึงไหนครับ
สีสี่หกเจ็ด
อันนี้อันนี้ก็เราพูดรับที่งานเลย เอาดูทางนี้เดี๋ยวมันงง
ไก่คนนี้ดูเลย นี่ของของวัดไหนไอ้ตำบลไหน
เที่ยเที่ยเที่ยตำบล
วัดเตี้ย
เอ๊ะของพี่ก็
ครบยังอ่ะเช็คแล้วนะ ครบยังอ่ะ
นี่ครบแล้ว
ขอบคุณแล้วครับเตี้ย
นี่นี่ช่วยหลวงพี่หกชุด อันไหนเส้นไหนบ้างหลวงพี่ ของหลวงพี่หกชุดเนาะ เอาไปสามนี่